หงเก่งหงเชีย
หงเชีย
หงเชียกังเหีย
หงเชียกลางเหีย
ว่าหงไทยเสียงเหล่าปูงหยิบหยิบอยู่ลูกเลงกายเชียฉีเทียนหวกรักเอาเทียหงเก่งหงเชียหงเชียกังเหียว่าหงไทยเสียงเหล่าปูงหยิบหยิบอยู่ลูกเลงกายเชียฉีเทียนหวกรักเอาเทียหงเก่งหงเชียหงเชียกังเหียว่าหงไทยเสียงเหล่าปูงหยิบหยิบอยู่ลูกเลง
ตรงโซเหียแต้จอย
งอเหนิง รับ บัญชา
ยี่สิบบาท
สิทธิ์
ถูกก็ยี่สิบ
ที่ ประสาน กิจ
ถูกสิบก็ยี่สิบบาท
เชิญ
เอาเลย
มาทางนี้แหละมีอยู่นี่แหละ
รวดเร็ว
อัน
ลงตู้ ตรงหนึ่งปอหอปอหอ เดิน เดินนะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่าเดินเลย
น้ำเปล่า
มีอยู่ใช่ไหม
อากงหล่อหนึ่งโจปอหอปอหอ
คุณธัญรัตน์ประสาทสกุลชัยครับ คุณธัญรัตน์ครับ
ผลไม้ถ้ามีนำขึ้นมาได้เลยนะครับ
ชื่อธัญรัตน์ประสาทคุณชัยค่ะเกิดวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหนึ่งสาม ปีจอค่ะ ที่อยู่ สามสิบสี่ ซอย อัศวินเจ็ดถนนบรมราชชนนีค่ะ เขตตลิ่งชัน กรุงเทพค่ะ คำถามก็คุณพ่อค่ะขอพรให้คุณพ่อหายป่วยค่ะ ชื่อนายสมจิตประสาทพิคุณชัยค่ะ แล้วก็เรื่องงานค่ะเรื่องสุขภาพแล้วก็สุขภาพของคุณแม่
บ้าน อยู่ ซอย สวน สวย ปิ่น เกล้าหรือ
ใช่
สามสิบสี่ หรือ สามสิบสามทับหก
ค่ะใช่ทั้งสอง
ทำไม หลาย เลข
เพราะว่าทางการเขาเปลี่ยนใหม่เป็นเลขของสามสิบสี่เมื่อก่อนเป็นเลขของ
มือมือสองข้างครับ นึกถึงบ้านนะครับ เขาเข้าไป ทาง ขวา มือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือ สี ซีดซีด นะ
ค่ะ
หรือ
ใช่
บ้าน หรือ วัง ทำไม
หน้า
หน้าต่าง ใหญ่ จัง
คุณพ่อชอบคุณแม่ชอบอะค่ะก็คือเปิดเปิดค่ะ
ฮะ มี เด็ก ถือ โคม ไฟ ด้วย
ใช่
ยัง กับ วัง ฮะ ทำ กิจ อะไร หรือ
เอ่อลูกทำงานค่ะ ค่ะ
แล้ว วัน นี้ มี การอะไร
อยากขอพรคุณพ่อค่ะคุณพ่อป่วยหนักค่ะ คุณพ่อเป็นมะเร็ง
ฮะ ตรง หัว ปู่หรือ
ใช่ค่ะ
อีอยู่ไหน
เอ่อตอนนี้เอ่ออากงเสียแล้ว
อ่ะอยู่ฝังหรือเผาครับ
เอ่อฝังค่ะ
ที่ไหนครับ
คุยที่สุสานสุขาวดีค่ะ
แล้ว เฮียง
หยุดเลยใช่ไหมหยุดเนี่ย
อยู่ ที่